รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย เดล ไทยแลนด์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Cat Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
Ad Inbox ครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า กับพวกเราทั้งสองคนครับ
เป็นเวลาดีๆในการอัปเดตข่าวสารไอทีนะครับที่ดูได้ทั้งครอบครัวเลย
ครับผม โอ้วันนี้เรามายืนอยู่ตรงโซนที่ต้องบอกว่าเป็น gadget ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้แหละครับ อ๋อที่ยกน้ำหนักไม่ใช่
โอ้โห นี่มันดัมเบลอะ
อันนี้เป็นลำโพงอ่า
หรือหรืออ๋อไม่ใช่ อันนี้ลำโพงเหรอ
speaker นะครับ แบบบลูทูธ speaker
โอ้ นะครับออกแบบมาดู gadget นะฮะ
เก๋ๆเวลาพกพาง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วน
นะครับมันมีหลากหลายเลยอะนะครับ
อ่า gadget นะครับ
ตรงนี้
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเพิ่งรีวิวไปสัปดาห์ที่แล้ว
ที่เรารีวิวไปแล้วนะ
นะครับ
นะครับผม
แต่วันนี้นะครับเป็นข่าวสาร
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าข่าวสารนี้เกี่ยวกับการใช้งานของน้ำ
อือหือ
คือต้องบอกว่าประเทศไทยเรามีภาวะอะไรครับ น้ำแล้งที่ล่าสุดนะครับน้ำขึ้นน้ำน้ำขึ้นน้ำลง
น้ำน้ำ นะครับ มันพระจันทร์แล้วนะครับ
ไม่
มีทั้งน้ำท่วมนะฮะแล้วก็ขาดแคลนน้ำเพราะฝนไม่ตกตามฤดูกาลหรืออะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
อ่า นะครับเป็นปัญหาเรื่องของน้ำเราก็มีเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของภาคธุรกิจในส่วนอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเขาก็มีปัญหานี้
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้เขามีคนที่มาตอบโจทย์นะครับชื่อว่าบริษัท
ครับผม
East Water
อ๋อบริหารบริษัทจัดการน้ำเองนะครับ
นะ นะครับ ผมได้ไปร่วมงานกับทาง East Water ซึ่งเขาฉลองครบรอบ
อ๋อ
ยี่สิบสาม ปี
เอายี่สิบสามปีแล้วเหรอโอ้โหนานเหมือนกันฮะ
ใช่ครับ นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นโครงการที่เขามีการบริหารจัดการน้ำใน
ครับ
สาม จังหวัด เป็นบริษัทใหญ่เลยนะครับ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ไม่ใช่ สาม จังหวัดก็มีระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา
อ๋อ ไปโซนเดียวกัน
อ่าเป็นอุตสาหเรียกภาคตะวันออกนะครับที่เป็นอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเขาใช้กัน
นะครับ อืม ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเขามีท่อนะในการส่งน้ำเนี่ยความยาวโดยรวมนะครับท่านผู้ชม สี่ร้อย กิโลเมตร
โอ้โห
นะครับไม่ใช่
กรุงเทพลงไปนี่ได้เลยเนี่ย
นะฮะซึ่งในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยต้องบอกที่น่าสนใจคือผมได้ไปร่วมงานเพราะว่าเขาให้ไปดูในเรื่องของนวัตกรรม
ครับ อ๋อ
การเขาเรียกว่าการ control น้ำหรือการควบคุมน้ำเนี่ย
control นะฮะ
ที่น่าสนใจมาก ซึ่งในการไปร่วมงานครั้งนี้นะครับ
ครับ
ผมได้ไปเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆนะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่เขาร่วมมือกับทาง Schneider Electric นะครับในส่วนของเรื่องของ พี แอล ซี Quantum
อือหือ
คือการสั่งเปิดปิดน้ำ
อ๋อ
แบบ อัตโนมัติ
ครับผม
นะครับแต่ที่สำคัญที่ผมได้ไปเห็นแล้วตื่นตะลึงต้องบอกว่าซอฟต์แวร์คือ
ฮะ
SCADA
สกาด้านะครับ
SCADA นี้เป็นซอฟต์แวร์ในการควบคุมน้ำที่เขาเรียกว่า Real Time
เดี๋ยวชามเลยนะครับ
ซอฟต์แวร์นี้สามารถดูได้ตั้งแต่แหล่งน้ำ
แหล่งน้ำ
ว่ามีปริมาณน้ำขนาดไหน
พอไหมไม่พอ
อ่านะครับ สองก็คือในส่วนของอะไร
ครับ
สองในส่วนของปริมาณน้ำ
อือหือ
ปริมาณน้ำที่มีอยู่ในแหล่งน้ำเนี่ยและปริมาณในในการส่งด้วย
โอ้โห
คุณภาพน้ำอันนี้ก็สำคัญ
เป็นยัง ครับ
นะครับแม้กระทั่งลูกค้าครับท่านผู้ชม
ครับ
สามารถเข้ามาดูด้วยตัวเองว่าวันนี้บริษัทตัวเองใช้ปริมาณน้ำขนาดไหนทำให้เห็นว่านวัตกรรมแนวนี้สามารถช่วยในการเขาเรียกว่าจ่ายน้ำได้รวดเร็วมากขึ้น
ดีครับ
นอกจากนั้นแล้วผมยังได้สัมภาษณ์ผู้บริหารด้วยผู้บริหารเนี่ยเขาบอกว่าในการใช้ในส่วนของตัว
อ๋อครับ
SCADA เนี่ย
อืม
จากเดิมที่เขาสูญเสียน้ำนะบก
ครับ
เขาเรียกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากในการ
ตอนนี้
ในการส่งท่อเนี่ยสูญเสีย
อ่ะฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์
โอ้โหลดไปตั้งเยอะนะครับคุณผู้ชม
นะครับ ก็เรียกว่าเห็นไหมฮะนำเทคโนโลยีมาใช้แล้ว
นะครับผม ใช่แล้ว
รวดเร็วด้วยและปริมาณการใช้งานได้รวดเร็วแล้วก็การตอบโจทย์เพราะว่าเขาต้องส่งน้ำตลอด
ถูกต้อง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อือหือ
นะครับเป็นน้ำดิบ
จะพลาดไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยครับ
นะครับเดี๋ยวไม่มีน้ำใช้กัน
นี่แหละครับ เรียกว่าการจัดการน้ำและเทคโนโลยีเนี่ยน่าสนใจมากที่ผมได้ไปร่วมงานนะครับนี่ก็เป็นข่าวแรกของวันนี้
ครับผม ใช่ครับ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าพูดถึงน้ำบก
ครับผม
การจัดการน้ำ
อืม
เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าเขาช่วยประหยัดได้
ใช่ครับ
ถ้าบกล่ะถ้าเกิดไปใช้ในบ้าน
ถ้าไปใช้ในบ้านเหรอ
บกคิดถึงเทคโนโลยีอะไรที่ช่วยประหยัดน้ำ
ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดน้ำก็ไอ้เทคโนโลยีที่เป็นคล้ายๆสปริงเกิล
อืม
ฝังไปในสนามหญ้าปกติเราจะรดน้ำนะต้องฉีดน้ำใส่หญ้ามันใช้น้ำปริมาณมากๆแล้วก็ตั้งปึ้งให้มันแบบว่า
แล้วตั้งอ่าอ่า ตั้งเวลา
ค่อยๆตั้งเวลา
ด้วยผ่านแอป
ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ
อืมของผมนี่คิดถึงการอาบน้ำ
อาบน้ำ
ตั้งแอปเลย
ครับ
เช็คเลยว่าใครอาบน้ำเยอะ
โอ้โห
จะได้ไปเก็บตังค์ถูกในบ้าน
ใครอาบน้ำเยอะตีเลยนะครับผม
ไม่ใช่ อ่ะนี่ครับในส่วนของแอปพลิเคชันถ้าเกิดสามารถเอามาใช้ในส่วนของชีวิตประจำวัน
ได้ครับ
วันนี้นะครับข้อมูลดีๆยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าครับเรามาดูกันว่าเราจะเปิดกล่องอะไรนะครับขอพักสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ
แอป Inbox ครับ
Ad Inbox ครับ